ศรีสะเกษพบทหารกัมพูชามีการเสริมปืนคอ เครื่องยิงลูกระเบิดขนาดใหญ่ ตั้งบนเขาสูงตามแนวชายแดนไทย ด้านปราสาทโดนตวล โดยมีการหันปากลำกล้องมาทางฝั่งประเทศไทยหลายจุด เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2568 ที่จังหวัดศรีสะเกษผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีสถานการณ์ความตึงเครียดพรมแดนไทย กัมพูชาจากการสอบถามแหล่งข่าวทางทหารทราบว่า กองกำลังผสมของกัมพูชา ประกอบด้วยทหาร และตำรวจตระเวนชายแดนมีการสนธิกำลังกันเพื่อเข้าพื้นที่ตามแนวชายแดนไทย กัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้ว และยังคงมีการสับเปลี่ยนกำลังกันอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามในขณะที่ทีมข่าวอยู่ในพื้นที่ปราสาทโดนตวนที่อยู่ในพื้นที่บ้านภูมิซ่อน ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษยังสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าว่า มีทหารราบของกัมพูชาสะพายปืนยาวประจำกายขับขี่รถจักรยานยนต์ บริเวณถนนด้านล่างใกล้กับฐานทหารบ้านสวายจรุงตำบลแซม อำเภอจองกระสานจังหวัดพระวิหาร อีกด้วยทำให้เชื่อได้ว่าทหารกัมพูชา มีความเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกับทหารไทยเช่นกัน เพราะเมื่อเปรียบเทียบในช่วงเวลาปกติ เมื่อปีที่แล้ว จะไม่พบกองกำลังทหารสะพายปืนเช่นนี้ ในขณะที่บรรยากาศที่บ้านภูมิซ่อนยังพบว่ามีทหารจากกองทัพภาคที่2ขับรถอยู่ในชุมชน ผ่านไปมาเต็มพื้นที่บ้านภูมิซ่อน โดยชาวบ้านต่างพากันจับกลุ่มพูดคุยกันว่าเหตุการณ์แบบนี้ คล้ายๆกับเหตุปะทะเมื่อปี 54 เลยทีเดียว รายงานข่าวแจ้งอีกว่านอกจากนี้ ยังพบทหารกัมพูชามีการเสริมปืนคอ เครื่องยิงลูกระเบิดขนาดใหญ่ ตั้งบนเขาสูงแนวชายแดนปราสาทโดนตวน โดยหันกระบอกลำกล้องมาทางฝั่งประเทศไทยจำนวนหลายจุด